สวัสดีจ้า มากินข้าวเช้า ราดแกงส้ม เราจะมีผักจากสวนนะคะ มีเคลใบหยิก แล้วก็ เนี่ย ผักคอส แล้วก็ไข่ต้ม มีดอกอัญชันด้วย ดอกอัญชันอยู่ข้างล่าง โอ้โห หัวเข่าโดนโต๊ะ กินเสร็จก็จะไปลงงานสวน กรอบหวาน อร่อย เคลใบหยิกอะ งามงาม กรอบอร่อย มันจะเป็นดอกอัญชัน ผักในสวนทั้งนั้นเลย กินข้าวมันต้องมีผักถึงจะอร่อย ผักสดๆ จะลงผักเพิ่มอยู่นะคะวันนี้ เพราะว่า ปลูกผักไว้ใส่ในกล่องข้าวแล้วก็กินเองก็เริ่มทยอยหมดแล้วก็ ไอ้ที่เราลงเพาะเมล็ดไว้เขาก็ สามารถเอาลงกล่องได้แล้ว ก็เลยทยอยเอาลงก่อน เมื่อวานลงไว้2กล่อง ดอกอัญชันหวาน กรอบอร่อยมาก เมื่อเช้าก็ตื่นตั้งแต่ เมื่อเช้าตื่นเร็วกว่าทุกวัน ตื่น ตี 1:30 เพื่อว่าจะได้ทำข้าวให้ทันเวลา ปกติจะตื่น ตี 2นิดๆ เร่งรีบแบบ แต่เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายทำวิดีโอ ผักอร่อยมาก ผักจะหมดก่อนข้าว ผักจะหมดแล้วเหลือ2ใบ ปลูกเอง คือปลอดสาร กินแล้วก็สบายใจ ถ้าซื้อเขา ก็จะฉีดยาเนาะ กันหนอน อันนี้หนอนมากินเราต้องคอยดู ผักหมด เหลือแต่ไข่ต้ม เดี๋ยวคลิปนี้ <coughs> แม่รัฐก็ขอตัวไปเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัฐพาแซบด้วยนะคะ สวัสดีจ้า